นิยายสั้นเรื่อง ดั่งดวงใจจอมราชัน นานมาแล้ว ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อไอรีน เธอเป็นคนสวยน่ารักสมวัย เธอเป็นนักศึกษาโบราณคดี ไอรีนมีความหลงใหลในเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณเป็นอย่างมาก เธอใฝ่ฝันที่จะได้สัมผัสกับโลกของอียิปต์โบราณสักครั้งในชีวิต ในวันหนึ่งขณะที่ไอรีนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ไอรีนกำลังศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพีระมิดแห่งกีซา เธอได้เปิดตำราโบราณเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่าน เธอรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้เริ่มอ่านหนังสือเล่มนั้น ทันใดนั้นไอรีนก็รู้สึกวิงเวียนและมึนงง คล้ายคนจะเป็นลม เธอมองเห็นภาพพีระมิดลอยอยู่ตรงหน้า มีสายลมอะไรบางอย่างหมุนอยู่รอบกายเธอ และก่อนที่สติของเธอจะดับวูบลง เธอก็พบว่าตัวเองได้ทะลุมิติมาสู่อาณาจักรของอียิปต์โบราณ ไอรีนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นทราย เธอมองไปรอบๆ ก็พบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เธอรู้สึกกลัวและตกใจมาก และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี โอ้พระเจ้า ฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ไอรีนพูดกับตัวเอง ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเรียกจากเบื้องหน้า เธอหันไปมองก็พบกับชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า เขาสวมชุดฟาโรห์ของอียิปต์โบราณ มีองครักษ์อยู่ข้างกาย และมีเหล่าทหารติดตามจำนวนหนึ่ง เขามีพระนามว่าอาเมน อาเมนเป็นฟาโรห์ที่ทรงพระปรีชา มากมายความสามารถและแข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรอียิปต์แห่งนี้ ฟาโรห์อาเมนจับจ้องที่ดวงหน้าของไอรีนไม่วางตา ประหลาดใจกับเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เธอได้สวมใส่ ทำไมไม่เหมือนกับผู้คนในยุคนี้ เจ้าเป็นใคร มาจากที่ใด ใส่อาภรณ์ที่ผิดแปลกยิ่งนัก หรือเจ้าจะมาจากมิติอื่น ฟาโรห์อาเมนตรัสถาม แต่ก็ไม่รอที่จะให้ไอรีนได้ตอบคำถามนั้น พระองค์หันไปรับสั่งนางกำนัลให้เข้าช่วยเหลือไอรีนในเบื้องต้น ขอบคุณมากค่ะ เธอกล่าวขึ้น ฟาโรห์อาเมนมีรับสั่งให้พาไอรีนกลับไปยังพระราชวังด้วย เพราะหากปล่อยให้อยู่กลางทะเลทรายก็คงหนาวและหิวโซเป็นแน่ พระองค์สั่งให้ไอรีนพักอยู่ในตำหนักที่ใกล้ที่สุด และกำชับให้นางกำนัลดูแลเธออย่างดีที่สุด ทรงคิดว่าเธอยังคงตกใจและเป็นกังวลอยู่มาก ไอรีนรู้สึกขอบคุณฟาโรห์อาเมนเป็นอย่างมาก ในใจก็แอบคิดว่าเป็นโชคดีของเธอที่ได้มาสัมผัสกับอาณาจักรอียิปต์โบราณที่เคยใฝ่ฝันแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าอีกใจยังนึกกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นก็มิอาจรู้ได้ แต่เธอก็รู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้กับพระองค์ 2 วันต่อมา ไอรีนก็เริ่มเข้าใจและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ ฟาโรห์อาเมนจึงพาไอรีนไปเยี่ยมชมพระราชวังและเมืองหลวงของอียิปต์โบราณ ไอรีนรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก เธอได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน พระองค์พาไอรีนขี่ม้าออกไปเที่ยวชมบรรยากาศทิวทัศน์ริมแม่น้ำไนล์ยามเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดิน แสงสีทองสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับสวยงาม ริมตลิ่งมีกอปาปิรุสสองฟากฝั่งแม่น้ำ เต็มไปด้วยความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินแห่งนี้ หญิงสาวชื่นชอบและดื่มด่ำกับธรรมชาติตรงหน้ามาก สีหน้าและแววตาฉายออกถึงความสุข ฟาโรห์อาเมนมองดวงหน้านั้นด้วยสายตาที่หวานฉ่ำ พระองค์ทรงหลงใหลในความงามความน่ารักของไอรีน ในตอนเย็นก่อนตั้งโต๊ะเสวย พระองค์รับสั่งให้จัดเป็นมื้อพิเศษสำหรับไอรีน เครื่องเสวยประกอบด้วยอาหารเลิศรสมากมาย ไอรีนจัดการกับอาหารตรงหน้าอย่างเอร็ดอร่อย ฟาโรห์อาเมนทรงยิ้มอย่างอิ่มเอม ทรงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณให้ไอรีนฟัง ไอรีนรู้สึกตื่นเต้นประทับใจตลอดเวลาที่ได้รับฟัง เธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมายจากอาเมน ส่วนไอรีนก็ได้เล่าถึงเรื่องราวความเป็นไปในยุคปัจจุบันของเธอ บรรยายถึงความชอบและกำลังศึกษาเกี่ยวกับโบราณคดีของอาณาจักรอียิปต์ จนกระทั่งเธอได้ทะลุมิติมาพบกับพระองค์ เมื่อเวลาผ่านไป ไอรีนก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับอาเมนมากขึ้น เธอพบว่าเขาเป็นฟาโรห์ที่จิตใจดี อบอุ่นและอ่อนโยน เขาดูแลปกป้องคอยช่วยเหลือเธอทุกเรื่อง ไอรีนเริ่มตกหลุมรักอาเมนโดยไม่รู้ตัว ฟาโรห์อาเมนเองก็รู้สึกผูกพันกับไอรีนเช่นกัน เขารู้ว่าเธอเป็นคนฉลาด น่ารัก สดใส มีชีวิตชีวา จนพระองค์ตกหลุมรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันหนึ่ง ฟาโรห์อาเมนพาไอรีนไปชมพิธีล่าสิงโต ซึ่งเป็นประเพณีของอียิปต์โบราณ ไอรีนรู้สึกตื่นเต้นมาก เธอไม่เคยเห็นการล่าสัตว์มาก่อนเลย ขณะที่ฟาโรห์ องครักษ์ และเหล่าทหารกำลังไล่ต้อนสิงโตอยู่นั้น ได้มีสิงโตตัวใหญ่ดุร้ายตัวหนึ่งวิ่งออกจากวงล้อม พร้อมกระโจนเข้าใส่ไอรีน หญิงสาวตกใจทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวสั่นด้วยความกลัว เมื่อฟาโรห์มองเห็นเหตุการณ์นั้น พระองค์รีบควบม้ามาอย่างเร็ว พร้อมยิงธนูใส่เจ้าสิงโตทันที ธนูปักเข้ากลางตัวสิงโต ทำให้ร่างของมันสะดุดและหยุดลง พร้อมกันนั้นก็มีธนูอีกหลายดอก ยิงมาจากองครักษ์คนสนิท ทำให้สิงโตสิ้นชีพทันที ฟาโรห์อาเมนรีบลงจากหลังม้า แล้ววิ่งเข้าไปสวมกอดไอรีนไว้ในอ้อมแขน พลางปลอบโยนร่างที่สั่นเทานั้น จากเหตุการณ์นี้ทำให้ไอรีนยิ่งรักอาเมนมากขึ้น เธอรู้ว่าอาเมนคือฟาโรห์ที่แข็งแกร่งและกล้าหาญที่สุด หลายวันต่อมา ฟาโรห์อาเมนตัดสินใจที่จะบอกความในใจกับไอรีน พระองค์สารภาพว่ารักเธอมาก และต้องการจะอภิเษกสมรส พร้อมแต่งตั้งให้เธอเป็นราชินีของดินแดนแห่งนี้ ไอรีน ข้ารักเจ้ามากนะ ดวงใจของข้า ไอรีนตกใจและเขินอายมาก เธอไม่รู้จะตอบอาเมนว่าอย่างไร เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าฟาโรห์อาเมนจะรักเธอ แต่ในที่สุดความรักย่อมมาก่อนเสมอ ไอรีนตัดสินใจที่จะตอบรับรัก เธอสารภาพว่าเธอก็รักเขามากเช่นกัน และพร้อมแล้วสำหรับตำแหน่งราชินี ฟาโรห์อาเมนจัดงานอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่ และพาไอรีนขึ้นขบวนม้าที่ประดับประดาด้วยอัญมณีและดอกไม้สวยงาม ล้อมรอบด้วยขบวนม้าของเหล่าทหาร แล้วแห่ไปรอบๆพระนคร เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี และพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกัน ไอรีนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของอียิปต์โบราณมากขึ้น และเธอก็ได้สอนให้ฟาโรห์อาเมนได้มีความรู้เกี่ยวกับโลกปัจจุบันของเธอมากขึ้นเช่นกัน 1 ปีผ่านไป ไอรีนก็เริ่มซึมและเศร้าเพราะคิดถึงโลกของเธอ อยากกลับไปหาครอบครัวและเพื่อนฝูงของเธอ แต่เธอก็รักอาเมนมากเหลือเกิน ฟาโรห์อาเมนเฝ้ามองราชินีอย่างแสนห่วงใย ยิ่งเห็นเธอไม่ค่อยมีความสุข พระองค์ก็ยิ่งเข้าใจความรู้สึกของไอรีน ในที่สุดพระองค์ตัดสินใจที่จะส่งเธอกลับไปยังโลกของเธอ พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะรอคอยเธออยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ในวันต่อมา ฟาโรห์อาเมนพาไอรีนไปที่พีระมิดแห่งกีซา ตรงที่ไอรีนได้ปรากฏกายขึ้น เขาตั้งจิตอธิษฐานสวดภาวนาเพื่อเปิดประตูมิติให้เธอ และแล้วประตูมิติก็ค่อยๆเปิดออก ไอรีนหันไปมองหน้าอาเมนด้วยน้ำตาอาบแก้ม โอบกอดพระสวามี เธอไม่อยากจากเขาไปเลย อาเมนยิ้มให้ไอรีน เขาบอกกับเธอว่า ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่เสมอ ยอดดวงใจของข้า ฟาโรห์อาเมนจูบที่หน้าผากเธอ ไอรีนตัดสินใจก้าวเข้าไปในประตูมิติ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเวียนหัวและมึนงง สติดับวูบลงทันที เมื่อเธอรู้สึกตัวอีกครั้ง เธอก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยในโลกปัจจุบัน ไอรีนมองไปรอบๆ เธอพบว่าทุกสิ่งยังเหมือนเดิม ไอรีนรู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันลืมฟาโรห์อาเมน เธอจะเก็บความรักของเขาไว้ในความทรงจำที่งดงามตลอดไป หลายปีต่อมา ไอรีนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ได้เป็นนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียง เธอเดินทางไปทั่วโลกเพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ ในระหว่างการเดินทางของเธอนั้น ไอรีนก็ยังคงคิดถึงอาเมนอยู่เสมอ เธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้กลับมาหาเขาอีกครั้ง ในช่วงเวลาบ่ายโมงของวันหนึ่ง ไอรีนรู้สึกง่วงมาก เลยเผลองีบหลับไป ฉับพลันหูก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอจากแดนไกล ไอรีน ข้ายังรอเจ้าเสมอ ยอดดวงใจของข้า เธอสะดุ้งตื่นทันที เสียงนั้นกระซิบอยู่ข้างหู เป็นใครไปไม่ได้นอกจากฟาโรห์อาเมน จากอีกมิตินั่นเอง เธอยังระลึกถึงเขามากจริงๆ เย็นวันนั้น ไอรีนตัดสินใจจองตั๋วเพื่อเดินทางไปอียิปต์ทันที และบัดนี้ เธอได้มายืนอยู่หน้าพีระมิดแห่งกีซา และตั้งจิตอธิษฐานขอให้ผ่านประตูมิติเพื่อกลับไปสู่ดินแดนอียิปต์โบราณอีกครั้ง เพียงไม่นานไอรีนรับรู้ถึงลมที่หมุนรอบกายเธอ ไอรีนรู้สึกเวียนหัวและมึนงง สักพักก็ล้มลง เธอได้ทะลุมิติมาสู่อียิปต์โบราณอีกครั้ง ไอรีนตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นทราย เธอมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เธอรู้สึกดีใจมาก เธอได้กลับมาหาอาเมนอีกครั้ง ไอรีนรีบวิ่งไปทางพระราชวังของฟาโรห์อาเมน เธอพบว่าอาเมนกำลังยืนรอเธออยู่ เขายิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเห็นหน้าเธอ และวิ่งเข้าไปสวมกอดด้วยความรักและคิดถึง ไอรีนให้สัญญากับอาเมนว่าเธอจะไม่กลับไปโลกปัจจุบันอีกแล้ว หม่อมฉันจะอยู่ที่นี่กับพระองค์ไปจนชีวิตจะหาไม่เพคะ ไอรีนบอก ฟาโรห์อาเมนก็ทรงอุ้มไอรีนกลับสู่ตำหนักทันที พวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งอย่างมีความสุข มีโอรสหนึ่งและธิดาหนึ่ง พวกเขาเลี้ยงดูลูกๆให้เติบโตด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และปกครองอาณาจักรอย่างผาสุกสืบไป ความรักของไอรีนและฟาโรห์อาเมนเป็นความรักข้ามผ่านกาลเวลาและมิติ ความรักของพวกเขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์งดงาม และการรอคอยที่จะได้อยู่คู่กันไปตลอดกาล จบบริบูรณ์เจ้าค่ะ